จะสมคำล่ำลือหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยร้านนี้เลยนี่ไงไอ้ Roadbakery นะคะอ๋อใฝ่ฝันค่ะอยากมานานแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ชักนำมาไม่รู้จริงๆว่าอยู่ตรงนี้นะ สั่งก่อน น้องคะ น้องคะคือพี่ขอ เอาไอ้นี่แล้วก็ไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่
เดี๋ยวจะโดนระวังจะโดนไอ้นี่
ตายแล้ว นึกว่าเด็กอยู่ในร้าน
เมื่อกี้เรียกใครน้อง
น้องพ่อไง
นัดกี่โมงแล้วมากี่โมง
โอ้ไม่ต้องช้านิดสิคะ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ช้าหน่อยทำไมต้องช้านิด
แหม ก็เป็นรอบเดือนพอดีเปลี่ยนผ้าอนามัย
ไปเลยหน้าเขาเตรียมมาให้แล้วป่ะ
อุ้ย
และนี่เป็นไง เต็มที่ไหม
มันเยอะเกินอ่ะเยอะเกินคาดบางร้านที่เราไปไม่เยอะอย่างนี้นะแต่นี่อลังการมากเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าที่ร้านนี้เนี่ยตรงเนี้ยใครๆก็มาเราก็จะติดใจนี่เป็นครัวซองเราเรียกมินิครัวซอง ครัวซองชิ้นเล็กคือถ้าไปที่ร้านใหญ่ๆหรือว่าที่ร้านดังๆเป็นครัวซองชิ้นใหญ่ซึ่งร้านนี้ก็มีชิ้นใหญ่อย่างครัวซองนี้นี่ก็คือชิ้นใหญ่นี่
ค่ะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะถามจริงเอามาให้ชมหรือให้มาชิมนะเนี่ยเยอะจัดเลยอ่ะ
อันนี้ ชมและชิมด้วย
โอ้ย
ชมและชิมด้วยนะครับนี่วันนี้นี่คนที่ทำนี่อยู่นี่
ใคร
น้องนุ่น
สวัสดีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่ใช่ไหมคะ
นะครับ เจ้าของร้านที่นี่ Roadbakery
Roadbakery นะคะประชาอุทิศ 30/1
คือร้านนี้ต้องบอกว่าบางคนมาปุ๊บบอกว่าอยู่ริมถนน บอกไม่ใช่อยู่ในลานไม้นะครับตรงนี้เป็นคล้ายๆกับเป็น ลานที่สำหรับนั่งได้ด้วยแล้วก็มีร้านค้าไม่ว่าอาหารตามสั่ง
เยอะแยะมากมาย
มากมายและนี่อยู่ในโครงการของลานไม้ข้างเทคโนประชาอุทิศ
มีเสื้อผ้าด้วยเห็น โอ้ยข้อมูลแน่นเนาะ
เราก็ต้องจำดิเพราะเราต้องรู้เราจะไปทำอะไรเราก็ต้องแน่น
ข้อมูลแน่น ถามจริงๆนะคะที่เราทำอยู่เนี่ย เราไปเรียนหรือ เอาง่ายๆว่าใครเป็นคนสอน
คือไปเรียนมาค่ะจบใช่
เอาไปเรียนมา
จบมาโดยตรงเลยเป็นเอกเบเกอรี่เลยที่วิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ
โอ้สุดยอดภูมิใจแทนเพราะคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าคุณพ่อยังอยู่เนี่ยคุณพ่อคงจะปลื้ม
อยู่คุณพ่อเขาอยู่เชื่อกูคุณพ่อเขาอยู่
โอ้เก่งอ่ะลักษณะแบบว่าความคิดเนี่ย ความคิดของเราเนี่ยแบบเฉลียวฉลาดได้มาจากคุณแม่เนาะโอ้เก่งอ่ะ
คุณพ่อด้วยบางทีก็คุณพ่อด้วย
อย่าเลยค่ะลบ
เป็นไงครับกินแล้วกล้องทันไหมครับกล้องจับทันไหมครับ
เดี๋ยวขออีกทีค่ะ ความอร่อย อุ้ยตก ผี
ใช่เหรอ
ตกไปแล้ว
นี่เป็นไง รสชาติเป็นไง เนื้อเค้ก
นุ่ม
ความรสชาติ
นุ่มแล้วก็นิ่มแล้วก็ มันกลมกล่อม
คือต้องบอกว่าเค้กมะพร้าวที่ไหนก็มีแต่ที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะ คือเค้กมะพร้าวเนี่ยมันจะเหมือนกันชื่อเค้กมะพร้าวมันจะชื่อเหมือนกันแต่ความอร่อยความกลมกล่อมแตกต่างกันสูตรใครสูตรมันอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะอร่อยค่ะ
นี่แล้วนี่ครัวซองครัวซองนี่ คือนี่ครัวซองอะไรเชฟนุ่นนี่เขาเรียกครัวซองอะไร นี่เดี๋ยวก่อน เช็ดปากหน่อย
อะไรนะครับ
เช็ดปากหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชิ้นต่อไปอันนี้แนะนำหน่อยเชฟนุ่นนี่คือ
นี่เป็นครัวซองครีมสด mix berry ค่ะ
ข้างในมีไส้ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
ให้ดูกันเป็นไงครับนี่
อุ้ยเอา
นี่
นี่อุ้ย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 
นี่เป็นไง รสชาติ
อุ้ยรสโอ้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  สุดยอดนะคะคือเอาง่ายๆชีวิตเนี้ยไม่เคยได้กินแบบนี้จริงๆ
ทำไมอ่ะ
พอมาได้กินแล้วก็โอ๊ยติดใจ อยากกินตลอดแต่ ไม่มีใครพามาค่ะขับรถงง
อันนี้เรียกว่า
อันนี้ปังกระเทียมครีมชีสค่ะเป็นปังสายพันธุ์เกาหลี
ปังกระเทียมครีมชีส
โอ้ย
ขนมปังสายพันธุ์เกาหลีครับแล้วก็ข้างในมีครีมชีสเป็นไงอย่างครับมาให้ดู
ถามหน่อยใครเป็นคนตั้งชื่ออันเนี้ย
ครับ เขาตั้งเองสิ
อ๋อเขาตั้งเองเหรอ
อันนี้ขนมปังกระเทียมนี่ครับ
ข้อมูลแน่นค่ะ
มือเลยก็ได้มือ
มาครับช้อน
ใช้มือเลยค่ะจะได้แบบว่า
นี่ครับ นี่
หนัด
ข้างในนี่เป็นงี้
โอ้โห
ไม่งกครีมชีสเลยค่ะ
เต็มเต็มล้นล้น ไม่ใช่ว่าเห็นอันนี้ล้นแล้วตรงข้างในไม่มีอันนี้มีทั้งอันนะครับเราต้องบอกว่าขนมปังกระเทียม
อร่อยอร่อยอร่อย
ใครที่ชอบ การบริโภคขนมปังนี่ครับ
ต้องนี่เลยต้องที่นี่เลยยังไงก็ต้องมาที่นี่
เป็นไง พอแล้วช้อน อย่างอื่นมีอีก
กินเป็นอย่างๆไป บอกเลยตรงนี้ว่าลานจอดรถไม่ต้องกลัวค่ะมาซื้อของที่นี่ลานจอดรถจอดฟรีนะ
จอดข้างหลังร้านได้เลย
จอดหลังร้านได้เลยก็จอดมีนะครับมาได้เลยมานั่งกินที่หน้าร้านตรงนี้เลยแล้วมาถ่ายรูปแล้วก็ มาเขาเรียกเช็คอินกันได้เลย
อันนี้ชอบกินอร่อยจริงหรือกินเอาใจ
ไม่กินเอาใจค่ะเพราะไม่เคยกินอย่างนี้ค่ะ
จริงฮะ
เรื่องจริงไม่มีใครซื้อให้กินค่ะและไม่มีใครทำบุญไปให้ด้วย
นี่ร้านนี้นอกจากมีเรื่องของเบเกอรี่นะยังมีเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มอันนั้นของจอเป็นไง
นี่เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น The Sunlight ค่ะ เป็นกาแฟส้ม
The Sunlight
The Sunlight Sunlight ล้างจาน
เขาต้องคนกันไหม
นี่ส่วนของลุงนี่
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอทาว
อันนี้จะที่ร้านจะได้แรงบันดาลใจมาจากการไปเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็ไปเจอใบชาที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็เอากลับมาทำเป็นเครื่องดื่ม
อ่าฮะ สูตรที่ร้าน
ไปเที่ยวแล้วไม่สูญเปล่าไม่เสียเปล่าได้ความรู้กลับมาได้สูตรกลับ
แ
ใช่
มาด้วยไม่เหมือนคนบางคนนะไปทำไปนู่นไปนี่มาไม่ได้เลย
ละ
จริงๆสมมติว่าถ้าอย่างพี่จะสั่งเนี่ยแต่พี่ไม่ได้
ไม่อย่าไปว่าเขาสิ
ไม่มาเองโทรมาแล้วก็มีส่งให้ไลน์แมนอะไรอย่างงี้ใช่
ไลน์แมน
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
ก็มีส่งพวกรถควบคุมอุณหภูมิด้วยค่ะ ก็คืออยู่ทางไกลก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทานขนมหรือว่าขนมจะเสียก็คือได้
เขาเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงต่างจังหวัดไกลๆอยู่
ต่างจังหวัดก็ได้
สั่งได้
ทางเหนือทางใต้สั่งได้เพราะว่าเขาส่งแบบรถที่แบบว่ากำหนดแบบมี
มีเบอร์ไหมคะมีเบอร์ไหมคะบอกได้
ควบคุมอุณหภูมิ
มีค่ะ
ไหมคะ
นี่ไงเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ใช่เลยเบอร์
ค่ะเป็นเบอร์ ค่ะ
ไหนอ่ะ
เขาเนี่ย
ไหน
นี่ไงตรงนี้ไงเนี่ยเบอร์นี้แหละ
อ๋ออยู่ตรงนี้อ๋อค่ะ
หรือว่าจะเข้า Facebook ก็เพจชื่อร้านได้เลยค่ะ
รถเบเกอรี่
ง่ายๆเลยใช่
รถเบเกอรี่นะคะ
ค่ะ
จริงต้องบอกว่าอิจฉาคนแถวประชาอุทิศนะเพราะร้านเล็กๆแต่ว่าคุณภาพของเบเกอรี่เนี่ย
โอ้
ไม่
มันไม่เล็กอย่างที่เหมือนร้านใช่
น้อยหน้าร้านใหญ่ๆเลยแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเรียกว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิด 10 โมงค่ะ ถึง 5 โมงเย็นแต่ถ้า
มีวันหยุดไหม
หยุดค่ะหยุดวันอาทิตย์กับจันทร์เตรียมของค่ะ
อ่ะอีกทีหนึ่ง Roadbakery ใครจะมาเนี่ยง่ายๆเลยทำยังไง
ก็มา
ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ประชาอุทิศค่ะ 30/1 อยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าบางมดค่ะ
ครับผมนะฮะอยู่บริเวณลานไม้ถ้าใครรู้จักลานไม้นะครับเข้ามานะครับต้องบอกว่าเข้ามาสักประมาณ
ใช่ค่ะ
4-5 ห้องก็จะเจอ Roadbakery แต่ถ้าเกิดมีรถมานะครับเข้าไปจอดหลังร้านเลยแล้วจอดรถปุ๊บเดินมาเจอร้าน Roadbakery เลย
เห็นง่ายๆจำง่ายๆป้ายอยู่ติดทางเลย
นะครับ แต่ขอบอกก่อนว่า
ว่า
ถ้าท่านอยากทานครัวซองชิ้นใหญ่ๆหรือว่าเป็นขนมปังกระเทียมหรือว่าจะเป็นลักษณะพิเศษแบบนี้โทรมาสั่งก่อน เพราะว่าเราเนี่ยมีแต่ว่ามีทุกวันแต่ว่ามันจะหมดเร็วเนาะ
ใช่
หมดเร็วนะครับ
ถ้าเป็นตัวชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าสั่งไว้แล้วให้เราส่งไปได้ก็ได้หมดเลย
นะครับแล้วก็
จะได้ทานแน่นอน
โอ้
นะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณ Roadbakery
ใช่ค่ะแบบที่เปิดโอกาสแล้วให้โอกาสนะคะที่ว่าให้ลุงชวนชิมมาชิมนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆอร่อยจริงๆทุกอย่างพูดได้เลยตรงนี้เวอร์วังอลังการแล้วแบบว่าโอ้ยแน่นเลยค่ะ
แต่ชอนจะเอา และ ที่ขาดไม่ได้ร้านนี้
อะไรคะ
เป็นที่ชื่นชอบมากแต่เขาจะทำนานๆทำทีครับนั่นคือขนมปังไส้กรอกเพราะว่าขนมปังไส้กรอกเขาทำด้วยสูตรพิเศษขนมปังไส้กรอกจะเป็นหนังกรอบ
คือ
ใช่ค่ะ
นะครับและขนมปังเนี่ย เป็นสูตรเฉพาะของเขาเลย
อืม
นะครับแต่ว่าต้องสั่งนะครับนานๆจะมีสักทีหนึ่งสำหรับขนมปังไส้กรอกถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้หรือเข้าไปใน เพจของ Roadbakery ก็ได้
เพจ Roadbakery ได้เลยค่ะ
หรือ Facebook ด้วยนะคะ
นะครับโรสเบเกอรี่ ครับผม อร่อยไหมฮะ
อร่อยว่ะ
เบเกอรี่เขามีเยอะแยะทำไมไปกินสตรอเบอรี่อันนั้นเขาไว้เนี่ยเขาต้อง
คือ
โชว์อีกหลายวันนะ
โอ้นี่
เขาซื้อมา2 ลูก
โชว์หลายวันเลยเหรอครับ
ค่ะ